วันนี้พามาเที่ยวร้านอาหารขนำใต้งุนนะคะ ที่บ้านลำพะยาตำบลลำพะยาตำบลลำพะยาบ้านเหนือ อยู่ซอย 3ค่ะ เดี๋ยวจะให้เจ้าของร้านนะคะ บรรยายว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าขนำใต้งุน
เจ้าของร้านเลยลูกค้า
เอาเพื่อนเจ้าของร้านได้ไหมคะ
เอาเพื่อน
ได้ค่ะได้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 
ร้านนะคะ
ได้ค่ะ งุน
แปลว่าต้นตะแบกค่ะ
ค่ะ
โบราณ
เอาไปดู
อายุประมาณ100 ปีแล้ว
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ
ดอก จะโตช้าค่ะเป็นดอกสีม่วงค่ะสวยมาก
อ๋อไปดูใกล้ๆดีกว่า
ดอกนะคะ แล้ว นั่นนะคะลูกมัน สีเขียวแล้วก็บอสีม่วงค่ะก็ใหญ่แต่ว่าคือโตช้าค่ะเป็นไม้โบราณ
โอ้ต้นใหญ่เนาะแต่ว่า
อ๋อ ถ้าไปดูต้นใกล้ๆได้ไหมคะ
อ๋อ
อ่ะ
ไม้ป่าแล้ว
เดี๋ยวมาดูต้นงุนหรือต้นตะแบกกันนะคะ
ต้นตะแบก ประมาณ100 ปีค่ะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะโตช้ามากนะคะแต่ว่าดอก
ไม้ตะแบกนี่ถือเป็นไม้ก่อสร้างด้วยไหมคะเข้าไปสร้างบ้านได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้
ลำต้นใหญ่มากนะประมาณ2 คนโอบไม่หมดนะคะเนี่ย
ดอกสีม่วงนะคะดอกสวยมาก
เมื่อกี้บอกเห็นลูกคือลูก
มากค่ะสูงมาก
สูงมากนะคะลำต้นนี้ประมาณ2 คนโอบไม่หมดนะคะ อายุ100 กว่าปีแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอาหารข้างในกันนะคะ
อาหารอร่อยนะคะคนก็สวย ถ้าไม่อร่อย
เข้าไป แต่นี้ ดอกกุญยีสวยๆ บรรยากาศธรรมชาตินะคะ มีสระบัวเล็กๆด้วย มีสระบัวเล็กๆด้วย
ก็เย็นนะคะไม่ร้อน ใช่ค่ะไม่ร้อนข้างล่างจะร้อนกว่านะคะลองขึ้นไปดูด้านบน
ตรงนี้ดีกว่า
50 บาทเองค่ะ50 บาทเอง
ปลูกมะเขือปลอดสารพิษขายด้วยนะคะ ดูนะคะ ความอร่อย ดูหน้าคนหม่ำก่อนนะคะ
ขอหัวได้ยักมาแล้วค่ะ
ด้วยเบลเลอร์เลย
เมื่อเช้ากินแล้วจ้ะตอน ทำแบบจริงใจ
นี่ก็ไม่หวานเนี่ย น้องจอยทำหน้าอร่อยหน่อยทำหน้าอร่อยหน่อย
นี่ค่ะ น่าทานมากไหมคะ
ก๋วยจั๊บด้วยก๋วยจั๊บด้วย โหยิ้มหวานขนาดนี้
พัดลมเปิดได้นะคะแต่ตกไฟ
อ่า
ดีใจจังเลยอะหัวหน้ามาถึงนี่อ่ะ
<laughs>
ต้องขอบคุณน้องทองอ่ะหัวหน้าทองอ่ะ
ตอนนี้ขอโซ้ยก่อนแล้วกันนะคะ
กดไลค์นี่เนี่ยให้ท่านดูแต่กดไลค์กดแชร์ subscribe
ร้านขนำใต้งุนนะคะ พี่เจี๊ยบโชว์เมนูหน่อย ขนมจีน โชว์น้ำแกง โชว์น้ำแกง
นี่ค่ะ
โอ้น้ำแกงน้ำยาเข้มข้นเลยนะคะ
อร่อยมากค่ะมันค่ะ
เข้มข้นนะคะน้ำยาเข้มข้นค่ะ
เข้มข้นค่ะ อร่อยมาก
แล้วก็น้ำแกงอื่นล่ะคะ
น้ำแกงเผ็ด แล้วก็ แกงไตปลา
มีแกงไตปลานะ
ไตปลาใส่หน่อไม้ มีขนมหวานวันนี้ มีกล้วยบวชชีค่ะ
ผักอ่อนๆปลอดสารพิษนะคะ
โอ้ยสุดยอดเลย
ผักนี้คือถ้าอยู่ในเมืองไม่ได้กินนะคะ ไม่มีร้านขนมจีนไหนมาตั้งให้นะคะ บ้านเราเราเรียกสตอเบาเนาะคนอื่นเขาจะเรียกยังไงคะเนี่ย <laughs>
ไม่รับจ้า
เกษตรอำเภอทานโตโชว์ฝีมือทุเรียนบ้านนะคะ
ชิมทุเรียนไหมอาหมวย อ๋อเหรอ
ทุเรียนบ้านลำพะยา โอ้โห
อุ้ยเหลืองมากเลยอ่ะ
สวยอ่ะ โอ้โห
เยี่ยมมากไม่น่าจะว่าเยี่ยมมากเนาะ
เปิบเปิบเลยอ่ะ มีเรียนบานนะคะเนี่ย
อร่อยมากค่ะทุเรียนลำพยา อันนี้ประธานเปิดนะคะ
นะคะ ชิมแล้วก็บอก
เอาน้องพอ น้องช่วยเปิดนี่น้องพอเอาอันนี้น้องพอเอาเปิดก่อน เอาที่กรอบ
นี่เรียนบ้านนะคะ เนื้อยังกับทุเรียนพันธุ์
อร่อยไหม
ไหนขอดูหน้าคนชิมหน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อย
เอา
นี่ หนึ่ง สองสาม
แบบมีศิลปะได้ไหม
ได้จะศิลปะหรือศิลปะ
เอาแบบอ้าปากมีศิลปะ
ศิลปะหรือศิลปะได้หมด
ได้ค่ะได้
หันหน้ามาหน่อยค่ะ หันหน้ามาหน่อย
สุดยอด